พี่โอขออนุญาตถามถึงวงการละครก่อนละกันพี่โอช่วงนี้หลายๆคนเจอ
โอ้เครียดมาเลย
อ๋อเครียดเลยเครียดเราเปลี่ยน มันมันให้จะหนักเหมือนกันพี่โอเองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ผมว่ามันก็เป็น เป็นช่วงเวลาที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ อย่างช่วงนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นอะไรที่เออเราคาดเดาไม่ได้ครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ
การเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงแหละครับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆเอ่อพฤติกรรมของคนดูหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละครับ อาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง
เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือต่างๆมีผลไหมพี่โอ
มีผลมากๆเลยครับ เพราะว่าเอ่อสมัยก่อนเรา ยุคโอเนี่ยเราต้องอยู่บ้านฮะดูทีวีฮะ
อ๋อ รอดูทีวี
สามทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งเนี่ยเรารอดูละคร
เออ ค่ะ
หรือว่าแบบรอดูรายการสี่ทุ่มหรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับ
อะฮะ
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป ผมว่าเอ่อมันก็ มันก็มีทั้งสองด้านนะครับ ทั้งด้านดีด้านไม่ดี ด้านดีก็อาจจะสะดวกขึ้นด้านไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนดูแบบเดิมไม่มีแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ก็อาจจะแบบอยากดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมว่าก็เอ่อทุกอย่างมันก็อาจจะต้องพัฒนาตามไปด้วยครับ
ค่ะกระทบกับพี่โอเองไหมครับ
อืม
กระทบกับพี่โอเองไหมกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็จริงๆผมก็ไม่ได้กระทบมากเพราะว่าผมเองก็ยังมีงานการแสดงอย่างเรื่องของภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยครับซึ่งละครเองก็เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกครับ
อืมอืมไม่ได้ว่าถูกลดจำนวนหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาละครมีการเอามา rerun กันเสียเยอะเลย
จริงๆก็ส่วนใหญ่ครับไม่ใช่แค่โอว่าว่ากระทบทั้งวงการแหละ
อืมนักแสดงเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะพี่โอ
สำหรับโอโอก็เออเราเราก็จะมีอย่างอื่นด้วยครับที่เราทำไม่ได้ไม่ได้แค่เอ่อในส่วนของละครอะไรเงี้ยละครเราเราก็รอทำอยู่แต่ว่าเราก็มีภาพยนตร์หรือมีรายการต่างๆที่เราเราในแพลตฟอร์มอื่นเลย
อืม อืม อืมสิ่งเหล่านี้เราเราตั้งใจทำมาไว้เพื่อมันรองรับความไม่แน่นอนไหมหรือว่ามันทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จริงๆผมทำเอาไว้เอ่อผมกับทางผู้จัดการผมทำไว้เพราะว่าเราอยากจะใกล้ชิดกับแฟนคลับมากกว่าครับอย่างผมมีรายการโอละลาเงี้ยก็เป็นทาง
อืม
YouTube
ค่ะ
ก็ทำให้บางทีถ้าผมไม่มีละครหรือว่ายังไม่มีงานแสดงออกมาหรือกำลังถ่ายอยู่เงี้ยเขาก็คิดถึงเราก็ดูโอละลาไปก่อนก็ได้แล้วก็เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปในสิ่งที่เรารักดักอยากรู้อยากเห็นอะไรต่าง
อืม อืมสิ่งเหล่านี้มัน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 สามารถอยู่ได้ใช่ไหมพี่โอกับกับกับ
ๆอยู่ได้ไหม
ทำไมทำทำไมไม่มีละครอะ
อืม
ขึ้นมาจริงๆ
มันก็อยู่ไม่ได้หรอก
เออ
<laughs> แต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อเรียกว่าไม่ให้โอแบบว่าแฟนๆให้หายคิดถึงด้วยครับ
อา
แล้วเราเองก็ชอบในการที่เราไปในที่ต่างๆอย่างนั้นแต่ว่าถามว่ามันจะมา fulfill เรื่องของการทำงานในด้านละครคงไม่ใช่ครับเพราะว่าละครมันค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างแข็งแรงกว่า
อืม อืมกับกับกับบทบาทครับพี่โอมันมันมันต้องทำอย่างอื่นมากขึ้นไหมเพราะบางคนเองอาจจะติดว่าฉันเป็นพระเอกก็จะพระเอกตลอดไปแต่พอพอยุคนี้แล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
อ๋อผมไม่ติดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเล่นได้หมดมันไม่จำเป็นว่าโอ้ต้องเป็นเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวถ้าสังเกตบางทีเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้เป็นตัวเอกแต่ว่าผมเป็นแบบอย่างขุนพันธ์ผมเล่นเป็นเสือมเหสวนเงี้ยเป็นโจรเป็นอะไรผมก็ลองครับพี่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นครับ
อืม พี่ว่าจะต้องไปอีกด้านหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
แบบว่าลุยสายธุรกิจไปเลย อะไร
อ๋อขอแสดงก่อนสิ
อ๋อตอนตอนนี้แสดงอย่างเดียว
<chuckles>
ขอแสดงก่อนงานที่เรารัก
<chuckles> เออ
เออๆอยาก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 ลุยธุรกิจไหมอื่นๆนะพี่โอ
เออ
ก็มีนะครับผมก็มีสิ่งที่ผมชอบก็อย่างพวกเกี่ยวกับจริงๆก็เกี่ยวกับรถด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเกี่ยวกับรถเก่าที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบเอ่อ
รถนี่แหละอะฮะ
ทำที่ที่ให้คนมาได้รับความรู้หรือว่าได้อะไร
ถ้าในมุมของพี่โอเองที่ว่าที่ว่าตอนนี้มันคือวิกฤตไหมอะสำหรับละครไทย
ตอนนี้เหรอ
อะฮะ
เหมือนมันไม่เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เอามันไม่เหมือนเดิมแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าวิกฤตหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
เออ อืมได้พูดคุยกับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเองบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็มีบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทุกคนก็หามีทำอย่างอื่นกันไปเที่ยวหรือว่าแบบดูแลตัวเองหาโปรเจกต์อื่นๆทำอะไร
อืม แต่ไม่ถึงขั้นเครียดกันใช่ไหมสำหรับนักแสดงกันเอง
ไม่เครียดนะครับอืมไม่ไม่ถึงกับเครียดอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าด้วยความที่มันหาทางออกให้กับตัวเองได้อย่างงี้เหรอ
ใช่แต่ทีมงานอะเครียดแน่นอนทีมงานเขาเขาเขา
เออ
เบื้องหลัง
ทำงานใช่ครับเบื้องหลังอะเครียดแน่นอน
ๆ อะฮะๆอะอีกเรื่องแล้วกันค่ะเรื่องจิ
ครับ
โดนโดนคอมเมนต์ด่าอีกแล้ว
ที่ไหนฮะไม่รู้
อ่ะ
มาใน
ในใน TikTok อะไรอย่างงี้
ติด ต่อต่ออย่างล่าสุดโดนเลย
คนบอกว่า ว่า เอไออะเต้นไม่มีงานทำเหรอ
อืม
เอาเหรอครับ
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วคนก็บอกว่าอ๋อเป็นแฟนมาริโอ้แล้วเห็นแบบดี๊ด๊าไปวันๆดี๊ด๊ามากเลยนะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็แล้วแต่ครับพี่ก็แล้วแต่คอมเมนต์นะ
อืม จิมาปรึกษากับเรื่องแบบนี้อีกไหมคะพี่โอ
ไม่นะครับเขาเขาไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสก็ได้ครับ
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่า
เพราะว่าเหมือนเขามีการอัดคลิปด้วย
อัดคลิปชี้แจง
เอาเหรอครับ
ใช่
ด้วย
อ๋อผมผมไม่ได้ครับน้องไม่ได้ชี้แจงให้ผมฟัง
เออๆๆคือคำพูดเขาเขาดู
<laughs> เออ
เครียดอะพี่โอเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องห้าปีที่แล้วที่เขาก็โดนโจมตีมาโดยตลอดอะไรอย่างงี้
โดนบูลลี่มาตลอด
อ๋อครับก็ก็ก็คงมีอะไรแหละครับแบบว่าในใจน้องก็คงอะแบบแต่น้องเขาเป็นคนบอกอยู่แล้วเขาไม่ต้องห่วง
อืม
เออๆกับเรื่องกับเรื่องเต้นไปวันๆไม่มีงานทำเหรอพี่โออยากจะอะไรไหมคะ
จริงๆอะคนไม่รู้ว่าที่เขาเต้นก็งานเขาไงแบบว่าบางทีเขาอาจจะทำงานอยู่ใช่ครับเพราะว่าน้องเขาเขางานเขางานเขาคือการเต้นใช่บางคนก็นึกว่าเออเขาอาจจะเล่นอยู่แต่บางทีอาจจะเป็นงานเขาก็ได้ครับ
อืมอือๆๆๆ เขาเป็นแดนเขาแบบเต้นมาก่อนอะฮะเออๆ เขาคือ Content Creator
ใช่
อืม
เหมือนหลายคนก็บอกว่าเป็นพอเป็นแฟนมาริโอแบบถึงตัวจันจิอะไรเงี้ยก็แบบทำอะไรก็ผิดพี่โอมองยังไงบ้างคะตัวของจันจิ
ก็แล้วแต่มุมมองคนแหละครับแต่โอ้เองก็รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็รู้แหละครับว่าเขาทำอะไรเขาก็ทำงานดูแลแบบว่าหาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
อืม อืมพี่โอไม่ได้ติดอะไรกับการเต้นของเขาเลย
เพราะเราก็เต้นเหมือนกัน
ก็ไม่ติดนะเพราะว่าเรารู้ก็เออเราก็โดนชวนอยู่แต่คือ
ก็ชวนออก
<chuckles>
เออ
เขาเขาเขาชอบไงมันผมว่ามันก็
เออ
เออ
ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบเพราะเขาทำมีความสุขเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมก็โอเค
เขาพูดถึงขั้นว่าเขาเคยโดนขู่ด้วย มองตรงมองตรงมองตรง
โอเค
ฮะขอโทษจ้ะ
เออมองตรง
<chuckles> เอาขยับขยับนิดหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเคยโดนถึงขั้นขู่ด้วยพี่โอ
โอ้ครับก็ก็มีนะอันนี้เคยเล่าเขาเคยเล่าให้ฟัง
อืมมัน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 เป็นห่วงขนาดไหนพี่โอกับกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพบเจออะไร
คือผมว่าบางทีเดี๋ยวนี้เรื่องของคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆมันก็แรง
อืม
ก็แรงก็บางทีผมว่าก็อาจจะต้องแบบเออ
อ่า
แบบว่าไม่ต้องแรงกันมากหรือว่า
อืม
พูดตรงๆได้แต่ว่าอย่าไปแรงบางทีแรงแต่มันมันมันไปกระทบใจครับบางทีเราอาจจะ
อืม
คอมเมนต์มันไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องดูทำแบบ กาลเทศะหรือความเหมาะสมหรือว่า
อืม
บางทีเราบอกแรงๆมันอาจจะไม่ได้น่ารักครับบอกเบาๆเขาอาจจะฟังกว่าก็ได้
เออ
อย่างมาตรการมีมีมีมาตรการยังไงบ้างคะในการแบบห้ามคอมเมนต์หรือแบบต้องฟ้อง
อืม
เราห้ามไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเอ่อคอมเมนต์มันเป็นมันเป็น
เลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โอ นะ
มันเป็น
ของ
สิทธิ์ของเขาเหมือนกัน
เป็นสิทธิของเขาอะไรเงี้ยเราก็ห้ามไม่ได้ครับแต่ว่าผมแค่ถ้าให้ส่วนตัวของโอว่าคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมันทำให้คนได้เปลี่ยนแปลงแต่บางทีถ้ามันแรงเกิน ไอ้มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
แล้ว
ก็แสดง
เออ
พี่โอมองเห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะอ่านคอมเมนต์หรืออะไรงี้บ้างไหมคะ
ว่าตัว
ผมก็อ่านบ้างนะครับอ่านบ้างใช่แต่ถ้ามันแบบแรงๆหรือว่ามันไม่
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราแบบว่า เจริญหูเจริญตาหรือว่าทำให้เราไปในทางที่ดีขึ้นนะผมก็ไม่อ่านแต่ถ้ามันไม่ดีแต่เราอ่านแล้วทำให้เราดีผมก็อ่าน
เขามักจะบอกว่าคอมเมนต์ดีเรามักจะมองข้ามแต่พอคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะเก็บมาใส่ใจมันเป็นแบบนั้นไหมครับพี่โอ
ก็ บางทีอันอันที่ที่ไม่ดีเออมันก็จริงบางทีมันมันอึกมันจุกอะ
อืม
อืม
ก็แสดงว่าตัวพี่จันจิเขาก็อ่าน feedback ทางโซเชียล
ผมว่าเขาอ่านเขาอ่านอยู่แล้วครับ
เคยเคยเคยคุยกันไหมว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้เลยเราปล่อย
ไม่ได้บางคนเขาก็สนพี่
เออเออเออ
บางคนเขาสนเนาะเราจะไปบอกบางคนให้ไม่สนเลยไม่ได้
เออ
บางคนเขาสนอ่ะเราเราจะบอกเฮ้ยอย่าไปสนเลยอันนี้คือตัวเราเราเราอ่ะไม่สนแต่เขาอาจจะสนไงพี่
อืม มันกระทบกับงานเขาด้วยไหมคะเพราะบางทีคนอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คอมเมนต์ไปเลยก็ได้
ยังไงนะพี่ขออีกที
แบบว่าไม่แบบคนบางคนเองอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่จิทำแล้วก็ไปเชื่อในคอมเมนต์คนนั้นไปแล้วเหมือนกันอ๋อจิเป็นแบบนี้เหรอแบบนี้เหรอเพราะคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่อยากให้ตัดสินกันพี่เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เออก็ต้องดูด้วยตัวเองอ่ะอย่าไปเชื่อตามคอมเมนต์แล้วกัน
อืมเป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงมันก็เป็นห่วงนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ
อืมอืม
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์คู่กันอีกไหมคะเต้นต่างๆ
นี่คงมีแหละครับ
หรือว่าถ่ายไปแล้ว
อ่า
ยังไม่ได้ถ่าย
ทำไมอะ TikTok พี่โอคือจำรหัสไม่ได้เหรอ
ฮะ
TikTok พี่โออะ
ใช่ลืม
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
<chuckles> จริงเหรอทุกวันนี้คือไม่มี TikTok เลยเหรอ
มีมีมี
อ๋อมี
กำลังกู้กลับมาอยู่
อ่าอันเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำไมทำไมถึงมีท่าไหนทำไมอยู่ๆแล้วก็หายไปเลยอะพี่โอ
มันเว้นนานมั้งครับ
เออ
แล้วตอนนี้เราได้เล่น TikTok ไหมหรือว่าเข้าไม่ได้เลย
เล่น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 เข้าได้ครับ
กลับกลับมาจะเป็นแบบว่าแบบไหนครับเป็นเวอร์ชันไหนดี
อุ้ยยังไม่รู้ ต้องรอดูก่อน
อ่า เต้นเหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยวรอดู
อ่า
จ้ะ
<chuckles> เดี๋ยวนะค่ะขอบคุณครับพี่โอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ